สองอาคารเมื่อวานนั้นนะครับเราทำเรียบร้อยแล้วนะครับและในวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันในอีกสองอาคารนี้นะครับ แต่ก็มีช่วงเวลาที่เราต้องรอระดับน้ำลงในอยู่ในส่วนที่เราต้องการนะครับในช่วงเวลานั้นก็มีฟุตบอลแมตช์สำคัญเหมือนเราได้ซื้อตั๋ว วี ไอ พี มาเลยนะครับ เป็นภาพบรรยากาศการทำงานของเราทีมงานน้ำบานในวันนี้ที่นำมาฝากกันนะครับเรื่องราวของเมื่อวานนี้ที่เราไม่ได้โฟกัสนะครับปัญหาที่เราเจอเมื่อวานนี้คือท่อระบายตันนะครับส่วนวันนี้ <laughs> ตรงกันข้ามนะครับท่อขนาดสามนิ้วที่ไว้ใช้ระบายตะกอนของอาคารนี้แตกนะครับ ก็โอเคอยู่ครับด้านล่างเป็นท่อน้ำทิ้งเป็นลำรางท่อน้ำทิ้งพอดีนะครับเอาเป็นว่าเราไปลุยงานกันดีกว่านะครับก็เอาเป็นว่าถ้าวันนี้ลื่นไหลไม่ติดขัดอะไรนะครับก็พร้อมจะจบภารกิจปิดโครงการสักทีนะครับ ในการทำงานของเราวันนี้นะครับเห็นแต่ขอบฟ้าเห็นแต่ท้องฟ้านะครับก็เลยนึกถึงเพลงของศิลปินท่านหนึ่งก็คือคุณตูนบอดี้สแลมนะครับเห็นเขาทำและเท่ดีนะครับเราก็เลยอยากจะเอาบ้างนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
เห็นท้องฟ้าของเรานั่นไหม นู่นไง
แต่ผมสันนิษฐานว่าอยู่บนที่สูงโอโซนในสมองจะเยอะไปนะครับ
We don't need no education. We don't need no tough control.
สุดท้ายก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับสถานที่ที่เราขึ้นไปปฏิบัติภารกิจเป็นโซนอันตรายนะครับขึ้นไปได้เฉพาะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีภารกิจที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆห้ามขึ้นไปในทุกกรณีนะครับและนี่เป็นภาพบรรยากาศของเราวันนี้ทีมงานน้ำบานนะครับที่นำมาฝากกันสรุปเรื่องราวของเราวันนี้ราบรื่นไปด้วยดีนะครับสำหรับภารกิจการล้างทำความสะอาดถังน้ำใสของเราทีมงานน้ำบานภารกิจนี้ต้องขอยืมวลีฮิตเข้ามานะครับดูแลดุจญาติมิตรนะครับแต่คิดสตังค์นั่นแหละก็เอาเป็นว่าจบภารกิจปิดโครงการนะครับ ในเคสนี้ของเราในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับสวีดัสสวัสดี
Cat.